ครับสวัสดีครับเพ็ญเพชรพาเพลินช่วงพ่อบ้านเข้าครัววันนี้ก็ได้ปลาช่อนมาจากที่ทำงานซึ่งจะมี น้องที่ทำงานเป็นน้องใหม่นะครับเป็นคนชอบหาปลานะครับก็เลยได้ปลาช่อนมานะครับวันนี้เราจะมาทำเป็นผัดเผ็ดปลาช่อนกรอบนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยครับต้องมีปลาช่อนนะครับแล้วก็ทำเป็นชิ้นๆเลยครับ ทำเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วนะนี่ได้มาจากที่ทำงานเลยนะครับมันเป็นบ่อที่ทำงานก็มีน้องใหม่ นะครับ ที่ใจดีนะครับเดี๋ยวจะทำไปให้เขารับประทานด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันร้อนเยอะๆบอกเจ้าที่สามครั้ง นี่ ก็ ตักเลยนะครับทอดเลยนะครับ ใส่น้ำมันลอยทอดปลาเล็กน้อยพริกแกงลงไปทอด พริกแกงกะปิครับ ทอดให้หอมก่อนนะครับ น้ำตาล สองช้อนกาแฟ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยแต่งกลิ่น หลังจากนั้นก็ปลาที่เราทอดกรอบๆครับใส่ลงไปผัดเลยนะครับ ใส่น้ำมะกรูดลงไป ผัด ตอนนี้ก็หอมแล้วครับไปทั้งบ้านแล้วพร้อมที่จะตักเสิร์ฟ ครับตักใส่จานหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเสร็จสิ้นกระบวนการสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ แห้งๆสบายๆรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆผัดเผ็ดปลาช่อนกรอบพร้อมเสิร์ฟ
Wow.